บันทึกรายการค้าระบบบัญชี วันที่ สามสิบเอ็ด ปรับปรุงรายการค้ารับค้างจ่ายต่างและปิดบัญชีค่ะ ต่อไปจะเป็นการทำรายการค้าที่สองนะคะ คือตั้งค้างจ่ายประกันสังคมส่วนที่บริษัทสมทบให้กับพนักงานเป็นเงิน สามร้อย บาทค่ะ เข้าที่โปรแกรมบัญชีเลยนะคะ เข้าไปที่โปรแกรมบัญชีเราก็จะเข้าที่ระบบบัญชีแยกประเภทค่ะ คลิกที่ Workflow ค่ะ คลิกที่ Workflow แล้วลงบัญชีรายวันนะคะ ค่ะ เราจะเข้าที่ เราจะเข้าที่สมุดรายวัน จี เจ สมุดรายวันทั่วไปนะคะ คลิกโอเคค่ะ คลิก เอฟ สาม เพิ่มค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์หนึ่งห้าแปด นะคะ รายละเอียดนะคะ ก็จะเป็น ตั้งค้างจ่าย เงินสมทบ ประกัน สังคม เดือน ศูนย์หนึ่งทับห้าแปด ส่วนที่บริษัทออกให้นะคะ ค่ะ รหัส แล้วก็จะลงมาที่รหัสบัญชีเลยนะคะ รหัสบัญชีก็จะเป็น ห้าหนึ่งสองศูนย์สองหนึ่ง นะคะ จะเป็นสมทบกองทุนประกันสังคมนะคะ จำนวนเงิน สามร้อย บาทค่ะ แล้วก็เครดิต เครดิต สองศูนย์หนึ่งสองศูนย์สาม นะคะ เงินประกันสังคมหักหน้าที่จ่ายนะคะ เครดิต สามร้อย บาทค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นแล้วค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกเลยค่ะ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้นะคะ กด Escape ออกเลยค่ะ แล้วก็จะได้มาอีกใบแล้วนะคะ